ก็สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็ เอา XMAX ของเพื่อนนะครับมาทำท่อ S พันนะครับ เพิ่งมาถึงร้านโคตรร้อนเลยตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเอาท่อทรง S พันนะฮะมาทำอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถผมนะอันนี้เป็นท่อ S พันนะครับ ท่อ S พัน อาร์ อาร์ แท้เลยนะ นี่คันนี้ จริงๆคันนี้มันก็ใส่มาแล้วแหละแต่ว่า เอามาแก้ใหม่ ให้มันมันเชิดขึ้น ตอนนี้ก็มันมันไม่ค่อยเชิดนะดูดูทรงแล้วมันไม่ค่อยเชิด นะ มันจะดูแบบนอนๆไป เดี๋ยวจะทำการแก้ใหม่นะฮะ ให้มันเชิดอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้เสร็จแล้วก็แล้วผมจะรีวิวอีกทีแล้วกันนะ ก็ตอนนี้นะครับผม กำลังขึ้นงานนะ นี่ ไง ดูความเชิด เชิดกว่าเดิมเยอะไหม ของเดิมมันจะแบะประมาณประมาณห้าหกนิ้วนะ อันนี้เหลือประมาณ สองนิ้วสองนิ้วครึ่ง ดูความเชิด เชิดกว่าของเดิมเยอะ เดี๋ยวรอดูตอนทำเสร็จแล้วกัน ก็โอเคนะผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ก็อันนี้ก็เป่ามาหน่อยนะฮะ ลุงเข้าเหรอ อ๋อ
ของที่เราต้องการมา ดีไม่โดนสองพันห้า
ก็ตอนนี้นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นไทเททั้งเส้นเลยนะ ไทเทหมดเลย อันนี้ก็ปลายก็ขัดใหม่ ขัดใหม่ก็ จะเงาเงาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ตามรถให้หน่อยดิ ตามรถให้หน่อย เสียงก็จะประมาณนี้นะ เอาลองไปเลย ปิด action หน่อยนะ เดี๋ยวจะปิด action แป๊บนึงนะ
เบิ้ลเพื่อไทย
ก็โอเคนะครับ เสียงประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ นี่พอสวยๆ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ลองขี่กันแล้ว ทรงก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะยาวๆหน่อย แจ๋ว <laughs> ก็เสียงเสียงเสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ คอแม่งอย่างเงาอ่ะ อันนี้ก็ S พันอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็น S พันคอเลตนะฮะ ไอ้คันนู้นจะเป็นไทเท เป็นฟูลไทเทเลย อันนี้ก็จะเป็นเลท เฮ้ย ปั๊มแดงว่ะ อย่างเอาอ่ะ แจ๋ว โอเค เสร็จละ อยู่ดิกำไม่แน่น